สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูปออีกครั้งนะคะ ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของความเป็นพลเมืองดีในระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ ความเป็นพลเมืองดีในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี้นะคะ ก็คือว่าเราในฐานะที่เป็นพลเมืองเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติตามหลักการและก็คุณธรรมสำหรับวิถีประชาธิปไตยนะคะ ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเราก็ควรปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี โดยการปฏิบัติตามข้อตกลง กฎกติการะเบียบต่างๆนะคะ และมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติในห้องเรียนและก็โรงเรียนนะคะ รวมทั้งปฏิบัติตนตามบทบาทบทบาทหน้าที่และก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของห้องเรียนและก็โรงเรียนนะคะ โดยการใช้สิทธิ์และก็หน้าที่นะคะ การใช้เสรีภาพอย่างรับผิดชอบ และก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของห้องเรียนและโรงเรียนนะคะอ่าทีนี้เด็กๆมาดูหัวข้อที่หนึ่งเลยนะคะลูก หัวข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกา กฎระเบียบและหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในห้องเรียนและโรงเรียนนะคะสำหรับข้อตกลง ของกฎกติกาหน้าที่นะคะก็คือข้อกำหนดในการปฏิบัติและสิ่งที่บุคคลต้องทำและก็รับผิดชอบร่วมกันนะคะ เพื่อให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการอยู่ร่วมกันนะคะ ซึ่งการอยู่ร่วมกันในโรงเรียนนะคะ เราทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่และก็กฎระเบียบของโรงเรียนนะคะอ่าทีนี้เด็กๆมาดูนะคะอ่าสิ่งที่เด็กๆจะต้องเรียนที่เด็กๆจะควรรู้นะคะ ก็มีดังดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะ การใช้สิ่งของเครื่องใช้และก็สถานที่ของส่วนรวมอย่างเช่น ไม้กวาด ไม้ถูพื้น คอมพิวเตอร์ ลูกบอล ของเล่นต่างๆนะคะ รวมทั้งการใช้สถานที่ต่างๆด้วยนะคะ นักเรียนก็จะต้องช่วยกันดูแลและก็รักษาสิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้นะคะ และก็สถานที่ที่เราไปใช้อ่ะให้คงอยู่เหมือนเดิมนะคะ และก็เพื่อที่จะได้ยืดอายุการใช้งานของสิ่งของเหล่านั้นไปได้นานๆนะคะ ก่อให้เกิดประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ รวมทั้งต้องช่วยกันประหยัดทรัพยากรของโลกได้ด้วยนะคะ อ่าทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ในห้องเรียน สิ่งของเครื่องใช้ในห้องเรียนของเรามีอะไรบ้างคะ ก็อย่างเช่น โต๊ะ เก้าอี้ของนักเรียนนะคะ โต๊ะเก้าอี้ของคุณครู กระดานดำ ถังขยะ ไม้กวาด หรือว่าพวกสื่อการสอนต่างๆนะคะ ที่มีอยู่ในห้องเรียนของเรานะคะอ่าเราก็ต้องช่วยกันดูแลและก็รักษาให้ดีนะคะ อ่าทีนี้เด็กๆก็มาดูสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ในโรงเรียนนะคะหรือเป็นของส่วนรวมที่เราต้องใช้ด้วยกันนะคะมีอะไรบ้างคะอ่าเด็กๆมาดูนะคะก็อย่างเช่น เอ่อสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะห้องสมุดหรือว่าหนังสือในห้องสมุดพวกนี้นะคะ สนามกีฬาโรงอาหารห้องน้ำสวนหย่อมพวกนี้นะคะลูกเป็นสิ่งที่อยู่ในโรงเรียนเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะคงสภาพให้เขายังอยู่ในสภาพเดิมนะคะลูกและก็ช่วยกันรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะใช้อย่างทนุถนอมนะคะให้เกิดประโยชน์กับตัวเราและให้คงอยู่ได้นานที่สุดนะคะ อ่าทีนี้สถานที่ส่วนรวมเมื่อกี้ที่ครูพูดไปนะคะก็อย่างเช่นพวกห้องน้ำพวกเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะสนามกีฬาโรงอาหารสวนหย่อมนะคะสิ่งเหล่านี้มันจะมีอยู่ในโรงเรียนทั้งหมดนะคะเราทุกคนในฐานะที่เป็นนักเรียนนะคะเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้นะคะช่วยกันทำความสะอาดช่วยกันเก็บกวาดนะคะลูก ต่อไปทีนี้เด็กๆมาดู หลักการและก็แนวทางในการปฏิบัติในการใช้สิ่งของต่างๆที่เป็นส่วนรวมนะคะเรามาดูการใช้สิ่งของเครื่องใช้และสถานที่ของส่วนรวมนะคะ อ่าอันที่หนึ่งเลยนะคะลองดูตามผังตรงนี้เลยนะคะลูกใช้อย่างประหยัด ใช้อย่างทนุถนอมใช้อย่างระมัดระวัง ไม่ยึดครองของส่วนรวมของห้องเรียนและของโรงเรียนมาเป็นสมบัติของตัวเองนะคะและก็รู้จักแบ่งปันหรือว่าเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้ใช้ด้วยนะคะเป็นของส่วนรวมที่เราต้องใช้ด้วยกันนะคะ อ่าทีนี้เด็กๆมาดูหัวข้อต่อไปนะคะ การดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้และสถานที่ของส่วนรวมนะคะการดูแลรักษาสถานที่นะคะเป็นหน้าที่ของทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนที่จะต้องช่วยกันรักษาทรัพย์สินนะคะไม่ทำลายทรัพย์สินแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดสมบัติของโรงเรียนต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูแลรักษาให้มันคงอยู่ต่อไปนะคะทีนี้ ต่อไปนะคะลูกการปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและก็โรงเรียนนะคะ การปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและโรงเรียนนะคะควรคำนึงถึงหลักต่อไปนี้นะคะ การใช้สิทธิและก็หน้าที่นะคะอ่าเราเด็กๆมาดูความหมายของคำว่าสิทธิและหน้าที่กันก่อนนะคะสิทธิก็หมายถึงอำนาจอันชอบธรรมหรือสิ่งที่บุคคลพึงมีพึงได้นะคะต่อไปหน้าที่นะคะหน้าที่ก็หมายถึงกิจที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบซึ่งเป็นสิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัติตามสถานภาพของตนเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างและก็สิทธินะคะอ่าทีนี้สิทธิ อ่าขออภัยค่ะ เรามาดูตัวอย่างสิทธิและก็หน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัตินะคะอ่าอันอันอันแรกนะคะ ภาพแรกเลยสิทธิที่จะได้รับการศึกษานะคะ อันนี้คือเป็นสิทธิของนักเรียนที่นักเรียนจะต้องได้รับการศึกษานะคะลูกและต่อไปนะคะ หน้าที่ในการที่จะศึกษาเล่าเรียน หน้าที่ในการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยก็เป็นของเด็กนักเรียนที่มีหน้าที่ต้องมาศึกษาเล่าเรียนนะคะ ก็เหมือนอย่างคุณครู อันนี้ก็คือหน้าที่ของคุณครูที่ต้องมาสอนนักเรียนนะคะ ต่อไปเรามาดูภาพต่อไปเลย อันนี้สิทธิสิทธิที่จะได้ใช้บริการห้องสมุดนะคะ เราสามารถไปใช้บริการห้องสมุดได้ทุกคนนะคะ แล้วหน้าที่ล่ะคะลูกหน้าที่ในการที่เราจะใช้ห้องสมุดแล้ว เราก็ต้องเป็นผู้ดูแลและก็รักษาห้องสมุดด้วยนะคะ ตรงนี้ถือเป็นหน้าที่ของเรานะคะ ต่อไปสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยภายในโรงเรียนนะคะเอาเวลาเราเกิดเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะ เห็นไหมที่โรงเรียนของเราก็มีห้องพยาบาลให้เด็กๆมาทำแผลหรือว่าเราปวดหัวเราก็สามารถที่จะมาทานยาได้นะคะ ต่อไป หน้าที่ล่ะ หน้าที่ก็คือเด็กๆก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ เห็นไหมเด็กคนนี้ไม่ปฏิบัติตามกฎมาเที่ยวปีนป่ายต้นไม้เดี๋ยวก็ตกลงไป พอตกลงไปเด็กคนนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ในการที่จะได้รับความปลอดภัยภายในโรงเรียนก็คือมาให้คุณครูช่วยทำแผลหรือ ทายาให้นะคะ แต่เราต้องปฏิบัติตามกฎนะคะ คือปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดนะคะลูก ต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็ก สิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กมันจะมีอยู่สี่ประการนะคะ ก็คือสิทธิที่จะมีชีวิตรอด สิทธิที่จะได้รับการพัฒนานะคะสามสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครอง และก็สี่สิทธิที่จะมีส่วนร่วมนะคะ อ่าทีนี้มาดูการใช้เสรีภาพอย่างรับผิดชอบ เสรีภาพคืออะไรคะ เสรีภาพก็คือความสามารถที่จะกระทำการใดๆได้ โดยอิสระภายใต้ขอบเขตของกฎหมายนะคะ อย่างเช่น เสรีภาพในการพูด เสรีภาพในการนับถือศาสนานะคะ ความรับผิดชอบล่ะคะ ต่อไปความรับผิดชอบนะคะ ก็หมายถึงการยอมรับผลทั้งที่ดีและไม่ดีที่ตนได้ทำลงไปแล้วนะคะ หรืออยู่ในการความดูแลของตนเองนะคะลูก ทีนี้อ่าทีนี้เด็กๆมาดูกิจกรรมของห้องเรียนและโรงเรียนนะคะ กิจกรรมของห้องเรียนนะคะ ก็คือกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ เสริมสร้างทักษะและเจตคติที่ดีให้กับนักเรียนนะคะ อ่าทีนี้มาดูตัวอย่างการปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของห้องเรียนและโรงเรียนนะคะอ่านี่ภาพสองภาพนี้นะคะ ลูกเป็นภาพกิจกรรมของห้องเรียนนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ การนำเสนอรายงานหน้าชั้นเรียนนะคะ ต่อไปก็การทำงานกลุ่มร่วมกันนะคะ อ่าอีกภาพหนึ่งภาพนี้การทำพานไหว้ครูในวันไหว้ครูของเด็กๆนะคะ การทำเวรประจำวันนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะถือเป็นกิจกรรมของห้องเรียนที่ทุกคนควรมีส่วนร่วมนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกิจกรรมของโรงเรียนกันบ้าง กิจกรรมของโรงเรียนมีอะไรบ้างล่ะที่เด็กๆเคยพบเห็นอ่ะกีฬาสีนะคะ กิจกรรมกีฬาสีเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ มีการจัดขึ้นทุกปีนะคะ ต่อมาก็กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีนะคะ เป็นการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีของเด็กๆนะคะ และกิจกรรมที่สำคัญที่เรามีในทุกวันก็คือกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมเก็บขยะในแหล่งน้ำชุมชน อันนี้อันนี้เราสามารถออกไปทำได้นะคะ อ่า เอ่อสำหรับกิจกรรมของห้องเรียนและของโรงเรียนเนี่ย เด็กๆทุกคนก็ควรที่จะมีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีส่วนร่วมในโรงเรียนและก็ห้องเรียนของเรานะคะอ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ